สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่9ตุลาคม2565 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเส้นมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่9ตุลาคม2565นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือต้นเพชรนายแพทย์วีรชนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับพิกัด116ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเอกใต้เพชรบุรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรพิกัด116ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับไปลองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอพิมลศรีพิกัด123ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบ้องสอเทรพัฒน์พิกัด127ปอนด์นะครับคู่มวยก็ทำรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รักชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 นะครับพักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกนะครับมั่นคงบริการดี @pk24 ครับและอย่าลืมบอกว่ามุมสังเวียนแนะนำมานะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่9ตุลาคม2565 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับและสำหรับในสัปดาห์นี้ก็ยังมีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกัน2คู่เช่นเดิมนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1เลยนะครับคู่ที่1นี่เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่22นะครับสาย B นัดแรกของทั้งคู่นะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือต้นเพชรนายแพทย์วีรชนนะครับหรือว่าปอปานีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือประตักมงคลซินบีมวยไทยนะครับพิกัด116ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงต้นเพชรนี่ก็เป็นนักชกจากอุบลนะครับวัย20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีทางด้านเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อ่ำอนันต์เป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีนายแพทย์วีรชนเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงต้นเพชรนี่ก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมขวางหน้าสับศอกรุนแรงอาวุธรุนแรงนะครับบูสู้ดุดันนะครับการแลกการสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับต้นเพชรนี่มีแพ้ TKO ยก5เพชรบ้านตูมจอจรวดนะครับที่อุบลราชธานีนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยก3กุมารดำศักดิ์ทวินนะครับที่ตะวันนาวันนั้นมาเข้าเวรแทนนะครับก็สามารถพลิกเอาชนะน็อกได้ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับสิงห์ฉลามสพงอมนะครับที่ตะวันนานะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัย 17 ปีนะครับเดิมทีใช้ชื่อประตักมงคลซินบีมวยไทยนะครับก็จะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยนะครับแต่พอจะเข้าร่วมแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 นะครับเปลี่ยนเป็นวีนอมนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อเป็นลักกี้บันเทิงนะครับก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยเดียเกียรติเพชรนะครับแล้วก็มีทางด้านเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสี่ยอุ้มลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเวนอมเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีมาศอกรุนแรงนะครับฟอร์มสดร่างกายดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญหน้าเสือบรรยากาศนี่ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับมีชนะคะแนนก้านทองพอเมืองหลังสวนที่จังหวัดสงขลาหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนชัดชาติ SP กันศาสตร์แปะมินบุรีที่ช่อง7สีนะครับวันนั้นต่อยเป็นคู่ที่5ครับล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนสเตฟานเลขาหมาน้อยที่เวทีช่อง7สีนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มสดเลย ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยในเวทีเมืองกรุงนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงต้นเพชรจะมาก่อนนะครับต้นเพชรนี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับเพราะว่าได้เข้าร่วมมวยรอบปูนเสือนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับครั้งแรกก็ครั้งที่20นะครับครั้งนั้นก็เป็นทางด้านฉลามเสือนายกเอท่าสาราที่ได้แชมป์ไปนะครับต้นเพชรก็ได้เข้าร่วมแข่งขันด้วยนะครับแต่ว่าตกรอบแรกครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็ถือว่าชื่อมวยในเวทีเมืองกรุงมาก่อนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับก็คือส่วนมากจะถูกเรียกมาเข้าเสริมแทนซะส่วนใหญ่นะครับดูสภาพร่างกายเป็นรองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมนี่อาจจะดูเสียเปรียบกระดูกมวยในเวทีเมืองกรุงนะครับเพราะว่าเดิมทีนี่เก่งจากเวทีภูธรบ้านเกิดนะครับตะเวนชกอยู่แถบเวทีภูธรบ้านเกิดซะส่วนใหญ่นะครับแต่พอหลังๆนี่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มสดขึ้นมานะครับเข้าเวทีเมืองกรุงมา2ไฟโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับโดยเฉพาะไฟสุดท้ายนะครับที่เตะสอนเชิงเอาชนะคะแนนชนะสเตฟานเลขามาน้อยเข้าไม่ติดนะครับแล้วก็ชนะไปแบบขัดรอยท้ายๆนะครับดูว่าไฟสุดท้ายโชว์ฟอร์มไว้สวยเข้าตาเซียนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดด้วยนะครับนาเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ดูดีกว่าแน่นอนนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับผมดูว่าวีนอมนะครับในสายนี้นะครับสาย B นี่วีนอมน่าจะเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์กลุ่มด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมนะครับลักกี้บันเทิงน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างต้นเพชรนายแพทย์วีรชนไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกได้สำเร็จนะครับคู่เปิดหัวนะครับมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับ มาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่22สายบีนัดแรกอีกคู่หนึ่งนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเอกใต้เพชรบุรีนะครับหรือว่า เดชนรงค์ใต้เพชรบุรีนะครับหรือว่าสิทธิ์ลมหนาวครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ฉลามสพงษ์อมรนะครับหรือว่าสิงห์ฉลามขาวสพงษ์อมรนะครับพิกัดก็คือ116ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดระยองวัย16 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีนะครับหรือว่าสิทธิ์ลมหนาวเก่านะครับมีคุณณัฐทีนะครับสุวรรณมาโจนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดขวางหน้าแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างดีด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรเอกมีชนะคะแนนโนลายุทธสุราชนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับเสมอกับธนวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับที่เวทีเทพประสิทธิ์พัทยานะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์มวยสยามภาคกลางด้วยนะครับแต่ว่าเสมอกันไปนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยก4วสินชัยนะครับสมศักดิ์ก่อสร้างที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครนะครับชนะ2ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ฉลามนะครับเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย19 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรนะครับมีเซมอนผักสดนะครับพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมสิงห์ฉลามนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมตีหน้าแรงคล้องรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับผู้จิตผู้ใจเกินร้อยศอกสวนรุนแรงนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับมีชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋งโชติบางแสนหรือว่าสอรุ่งศักดิ์นะครับที่เวทีช่อง74นะครับวันนั้นต่อยเป็นคู่ที่5นะครับหลังจากนั้นก็ชนะ TKO ยก3วังน้ำเขียวนะครับสอประสบโชคที่จังหวัดสงขลานะครับล่าสุดดีชนะคะแนนต้นเพชรนายแพทย์วีรชนนะครับที่ตะวันนานะครับวันนั้นไปเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มคู่นี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับแต่ถ้าเทียบกันเรื่องเวทพิกัดนะครับดูว่าเวทพิกัดทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูใหญ่กว่านะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่เวทธรรมชาติก็น่าจะต่อย 114 ปอนด์นะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ฉลามนะครับเวทพิกัดธรรมชาติช่วงหลังๆต่อยอยู่ 114 ปอนด์ส่วนฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกนี่ช่วงหลังๆฝ่ายล่าสุดนี้ต่อยไว้เพียงแค่ 111 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ต้องปล่อยมา 116 ปอนด์ก็ดูว่าเวทพิกัดนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ฉลามจะดูได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับวันนี้ก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างเพชรเอกใต้เพชรบุรีนะครับไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกมวยรอบปูนเสือได้สำเร็จนะครับคู่ที่2นะครับมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ฉลามสพงษ์อมรครับ มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือปานเพชรนะครับเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์หรือว่าชื่อเก่านะครับฟ้ามงคลสิทธิ์จากแก้มส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอพิมลศรีนะครับหรือว่าลูกมะขามหวานหรือว่าสวรรค์สร้างมันจานะครับพิกัด123 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับปานเพชรนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยนะครับวัย 22 ปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีพันตำรวจเอกธนวัฒน์ซินซุยนะครับรองผู้กำกับสืบสวนหาดใหญ่นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับปานเพชรนี่เป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับเตะต่อยแรงนะครับค้ำแทงแรงบู๊ดุดันหมัดศอกรุนแรงนะครับรูปร่างดีนะครับเป็นมวยรูปร่างดีชกกับใครนี่จะไม่ค่อยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ยังดูว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างอีกนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับปานเพชรมีแพ้คะแนนปานเทพ VK เขาใหญ่ที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปประมาณ1ปีเศษๆเลยนะครับกลับมาไฟแรกในรอบ1ปีเศษๆก็แพ้คะแนนให้กับแลมบองรีซอร์การค้านะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับล่าสุดนี้เสมอกับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินที่ช่อง7 4นะครับวันนั้นหมด5ยกนี้ดู สถานการณ์บนเวทีดูได้เปรียบนะครับแต่ว่ากรรมการไม่ให้ผ่านครับดูชูเสมอไปนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงปานเพชรนี่ก็แพ้ไป2ไฟนะครับแล้วก็เสมอ1ไฟนะครับอย่างแจ้งเกิดไม่ได้ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย27 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีทางด้านเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีพลตำรวจโทอัครเดชนะครับพิมลศรีนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเพชรนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกรุนแรงนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ก็ดูว่าชกไม่ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับสภาพร่างกายคู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนะครับก็มีแพ้น็อกยก2นะครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วก็หายไปเกือบปีเลยนะครับกลับมาไฟแรกในรอบ1ปีนะครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปร่วมการแข่งขันนะครับกีฬาแห่งชาติครั้งที่47ที่ศรีสะเกษเกมนะครับก็ไปร่วมการแข่งขันกีฬาวูซูนะครับแล้วก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปชกมวยไทยในรูปแบบ5ยกอีก1ครั้งนะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับเพชรไพลินสจโต้งปาจีนนะครับที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับคู่นี้เทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีแล้วก็พูดถึงเรื่องสภาพร่างกายก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะถือว่าชกไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอนะครับมีชกชกหยุดหยุดชกบ้างหยุดบ้างครับดูว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสรีระส่วนสูงนะครับของร่างกายดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอพิมลศรีนะครับดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่าเลยนะครับทั้งคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือก็ปะทะมาแล้วนะครับเพชรสมานสอสมานกาเมนก็ปะทะหมดแล้วนะครับดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับแต่พูดถึงสภาพร่างกายนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าชกไม่ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่เรื่องชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอพิมลศรีวันนี้อาจจะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับกระดูกมวยน่าจะช่วยได้นะครับวันนี้น่าจะแจ้งเกิดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอพิมลศรีครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงนะครับหรือว่าศักดิ์บุรีรัมย์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบองสอเถรพัฒน์นะครับหรือว่ารีซอร์การค้าหรือว่าป่องสายใหม่นะครับพิกัดก็คือ127ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงมังกรทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 24 ปีนะครับก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับในสัปดาห์นี้นะครับทีมงานมวยราชามวยไทยเกียรติเพชรนี่ส่งเข้าประกวด2รายเลยนะครับก็มีคู่ที่1แล้วก็คู่เอกคู่นี้นะครับฝ่ายแดงนะครับทางด้านมังกรทองนี่ มีทางด้านเดียเสียเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการมีเฉียบเกียรติเพชรนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีนายกทวีปแสงกระจ่างนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายแดงมังกรทองนะครับมังกรทองนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันหมัดศอกรุนแรงนะครับหน้าเสือดีนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายของทีมงานคนจัดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยนะครับช่วงหลังๆนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมา4ไฟแล้วนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมังกรทองมีชนะคะแนนมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับที่แม่ฮ่องสอนนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่แม่ฮ่องสอนนะครับหลังจากนั้นก็ย้ำแค้นชนะคะแนนมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ช่อง7สีอีกครั้งนะครับล่าสุดนี้ล่องใต้ไปนะครับชนะคะแนนปีใหม่เอราวัณนะครับในศึกรวมพลคนสมุยที่สุราษฎร์ธานี3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ4ไฟสุดท้ายนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับทางด้านฝ่ายแดงมังกรทอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนวัย 25 ปีนะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับมีบังมัดวงเกษมนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีพันตำรวจเอกธีระเถรพัฒน์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับทางด้านแลมบองนี่เป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่อง บู๊เปิดเกมนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกรุนแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยกาแลกกาส่วนนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบองก็มีชนะคะแนนเหนือเพชรสอสมหมายที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนวัชรพลสิงห์มาวินที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนน1พิชิตเพชรพัชระอะคาเดมี่ที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงมังกรทองอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับได้เปรียบเพราะว่า4ฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครนะครับ เดิมทีนะครับคู่นี้ทางด้านแลมบองนี่น่าจะมาเข้าเวรแทนทางด้านเจ้าเสือใหญ่นะครับเพราะว่าขึ้นรายการไว้จะเป็นเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับที่ชกกับมังกรทองนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นแลมบองนะครับแต่ก็รู้ตัวประมาณเป็นอาทิตย์นะครับก็ถือว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมในฝ่ายนี้ก็เต็มร้อยเหมือนกันนะครับ วันนี้หน้าเสือสภาพแวดล้อมบรรยากาศบนเวทีที่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับมังกรทอง ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยของทีมงานคนจัดนะครับแพ้ยากนะครับถ้าชกที่ช่อง7สีดูว่ามังกรทองนี่แพ้ยากนะครับแล้วก็ชื่อมวยกระดูกมวยพรรษามวยนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูได้เปรียบนิดๆนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์ครับมวยสายคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านแลมบองสอเถรพัฒน์นะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่4นะครับของมวยไทย7สีคู่เอกนะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ